หยัง
อันนี้เพนกวินใช่ไหมคะ
เพนกวิน ใจมันอย่ามาเข้าตาก็เลยสู่สีตาอยู่
ค่ะ
อันนี้คนแต้ก็ว่าของเล่นต่อพอก่อน
อันนี้เป็นคนจริงๆไหมคะ
คนแต้กะ
ยุ่มหำได้ก่อน
โอ้ ผมบอกเรื่องเนาะ เรื่องนี้ผมบอกเรื่องเนาะต่อให้ตัวมันเนาะ
นะคะตอนนี้เขาจะเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งหลังจากนี้จะเป็นการแสดงของ
คณะสังคมศาสตร์ครับ
สังคมศาสตร์ค่ะ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสังคมศาสตร์จะมาในการแสดง
ชื่อ
เดี๋ยวก่อน
อะไรคะ
ขอฮัน
อันนั้นอะไรคะ
ตัวแรก พอละครับ เดี๋ยวพอเนาะ
ท่านร้องเพลงเดี๋ยววันงาน26เดี๋ยวเราก็เจอท่านอีก โตขอย่าได้เนาะแม่เนาะ
อ่ะตอนนี้คิดว่าสังคมศาสตร์พร้อมแล้วพร้อมหรือยังครับพร้อมหรือยังพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้สังคมศา
พร้อมแล้ว ค่
สตร์
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ เปิดแล้ว ร้องได้ไหมคะ อ๋อ เดาได้ไหมว่าเพลงอะไร อ๋อ ทุกคนยกมือขึ้นนะคะ ลองทำมือไปพร้อมกัน ซ้อมไปก่อนแล้วกันเนาะ เธอชอบฉัน ตรงไหนให้เอาปากกามาวง ฉันชอบเธอแบบนี้ แบบนี้แล้วยังไงอ่ะ เอ้ยสงสัยต้องหาคนมาสอนแล้วล่ะนะคะ ฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรงค่ะ ชอบที่เธอใจดีน่ากอด และชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดถ้าให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลงขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน อ๋อเพลงนี้ดังเมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ เราฟังเพลงดีๆนักดนตรีเก่งๆมาตั้งแต่5 โมงเย็นเนาะนะคะตอนนี้จะ3 ทุ่มและอีก5 นาทีนะคะมาฟังเพลงจากวงดนตรีเสียระบบกันบ้างนะคะ อย่าคาดหวังนะคะ ใครโยกได้โยกนะคะ ใครเต้นได้เต้นใครร้องได้ร้องช่วยกันนะคะ
ช่วยกันนิดนึงนะคะทำมาหากิน ขอเสียงสังคมหน่อย
มาละ ดนตรีพร้อมไหมคะ ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัยอะไรแบบนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก เราฉันก็ดูไม่ออก ตอบฉันได้ไหมที่คิดในใจกับฉันคนนี้ที่เธอไม่เคยจะบอก และฉันก็เดาไม่ออก
อยากไม่ใช่ เพราะจะทำให้เธอโดนใจอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม
เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะตลอดและชอบใจทุกเรื่องตลอดและให้ฉันเลือกเธอเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน I love everything about you ปั๊บปั๊บปาดิดาดิดาปั๊บปาดาปาดิดาดิดา ปาดิดาดิดา ฉันเลยจะนะ spoil ได้ไหมฉันไม่รู้สิ่งไหนที่เธอดูอยู่ อ่ะนี่ผ่านมาครึ่งเพลงแล้วยังเต้นไม่ได้เลยนะเนี่ย คือน้ำมาสีผมกินของแชมพูหรือรอยยิ้มแววตาที่เธอดูอยู่ฉันก็เดาไม่ออกถ้าเธอนั้นไม่เคยจะบอก
ไม่ใช่อะไรที่พอทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม
อ้าวพร้อมกันเธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอดีนะตลอดชอบมันใจทุกเรื่องตลอดใจฉันเลือกเธอเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน วันนี้วันพรนะคะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนะคะ ได้มีความสุขไปด้วยกันเนาะเราเต้นอย่างเดียวเราก็เขินใช่ไหมนะคะเดี๋ยวจะให้พี่เป็ด จะตกเวทีไหม ใคร อยากขึ้นมาเต้นกับเราบนเวทีบ้างมีไหมคะ
เชิญอาสาสมัครหน่อย
ไม่ได้เตรียมเลยนะคะ
ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว
ขวาสิ นี่เป็ดเราไม่ใช่ มองไม่เห็น เราเตรียมกันไว้ทางขวานะคะ สองสาวนะคะขึ้นมาให้หน่อยค่ะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
จริงๆแล้วเราเตรียมแดนเซอร์ไว้
สี่สาวสี่สาว
อ่า
สำหรับคนที่ยังเต้นไม่ได้เอาไงดีเอาไงดี
อ๋อเราลองมาทำพร้อมกันดีไหมคะ ทุกคนยกมือขึ้นอีกสักรอบหนึ่งนะคะ เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลงฆาตกรรม ขอบอกเธอทั้งตัวแล้วกันโอ้ยดูแล้วทำได้ไม่ต้องซ้อมแล้วเรามาทำพร้อมกันดีกว่าดีไหมคะ มา สุดท้ายแล้วนะคะอีกรอบนึงนะคะ ได้เลยนะคะ
อ่ะ
ดาวเมืองไหน อะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าตรงกับฉันบ้างหรือไม่ คือแบบไหน อยากให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดแต่ให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง เธอทั้งหัวใจกัน มาเลย สุดท้ายค่ะเร็วๆอ่ะเธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง ชอบที่เธอใจดีนะก่อนและชอบเอาใจทุกเรื่องตลอดจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอวงเธอทั้งตัวแล้วกัน ปาปาดาปาดิดาดิดา ปาดิดาดิดา
อ่ะวันพร ข ขอเสียงคนโสดหน่อย ปีนี้อย่าโสดนะปีนี้อย่าโสดขอให้ได้ขอให้โดน
ได้ไหน อะไรที่พอจะทำให้เธอโดนใจแอบอยากรู้ว่าเธอจะใช่ไหมหรือไม่ อย่างไหนอย่าให้ฉันต้องสงสัยจนนานเกินไป เธอช่วยตอบหน่อยได้ไหมสุดท้ายนะคะเธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวง ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกโลก ชอบที่เธอใจดีนะแต่ชอบใจทุกเรื่องตลอดให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอบอกเธอทั้งตัวแล้วให้เอาปากกามาวง ฉันชอบเธอแบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกโลก ชอบที่เธอใจดีนะตลอดชอบใจทุกเรื่องตลอดจะให้ฉันเลือกข้อเดียวฉันคงเลือกไม่ลง ขอบอกเธอทั้งตัวแล้วกัน วันนี้วันพรส่งใจให้ทุกคนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ พวกเราทีมดนตรีเสียระบบนะคะ เล่นปีละครั้งนะคะ ปีหน้าไม่มาแล้ว เดี๋ยวฟอร์มทีมใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้กับสังคมศาสตร์ครับ
ลงมา
ยัง
อย่าเพิ่งมาไปนู่นเล
อย่าเพิ่งไปไหนขยับไปหน้าเวทีขยับไปหน้าเวที
ย เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญมาเดี๋ยวนี้ค่ะอาจารย์
ขยับไปหน้าเวทีเนี่ย อาจารย์พี่นายอยู่อะนะครับเวลาจะทำอะไรไม่นึกถึงอายุมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
เรียนเชิญด้านหน้าค่ะ
โอ้โหนะครับ
เรียนเชิญค่ะเรียนเชิญท่านอาจารย์ด้านหน้าเลยค่ะตอนนี้หนูกำลังต้อนอาจารย์ไว้อยู่ค่ะ
มา ครับเชิญครับก็อาจจะมองไม่เห็น
เราอยากรู้ไหมว่าแต่ละท่านเป็นใครมาจากไหน
เดี๋ยวพี่อยู่ฝั่ง
กล้ายังไงถึงมาทำ
เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งนี้
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ก็จะให้อยู่ฝั่งเทศตัวยังไปอยู่หลายปุ้นตัวยังไปอยู่ปุ้น
เอานักศึกษาเลย
ใครมา
ไดโนเสาร์ค่ะไดโนเสาร์อาจารย์แคมมานี่ล่อ
อ๋อ โอ้โหอันนี้แสดงถึงความตั้งใจของอาจารย์เลยนะครับที่อยากมอบของขวัญให้กับเด็กๆนะครับ
อันนี้ก็เลย อันนี้ให้
นักศึกษาพักก่อนใช่ไหม
อันนี้อุปกรณ์ประกอบฉาก
เป็ด โอเคแล้วอันนี้เหรอเป็ดดำนี่เหรอ
อันนั้นอยู่
อ๋อบ้านว่าตั้งไงเป็นไผ่อะประเดี๋ยวเนี่ย
อาจารย์แคมป์ค่ะอาจารย์แคมป์เรียนเชิญค่ะ เราจะไม่บอกว่าไดโนเสาร์เมื่อกี้เป็นอาจารย์แคมป์เรี
ขยับมาข้างหน้าเลยครับขยับมาข้างหน้าครับ
ยนเชิญค่ะเรียนเชิญเดี๋ยวเราให้ท่านอาจารย์ได้ แนะนำตัวเอง หน้าห้องเรียนค่ะ
เริ่มจากฝั่งนู้นเลยนะครับ
ครับผมชื่ออาจารย์ตู้นะครับทศพลพฤกษารสาขาวิชาระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์คณะสังคมศาสตร์ครับผม
ปรบมือ คนต่อไป
อาจารย์นายค่ะจากสังคมวิทยามานุษยวิทยาค่ะสังคมศาสตร์ค่ะ
ปรบมือ ชื่อจริงสิเผื่อนักศึกษาจะไป
สุธีราคณะธรรมค่ะ
เผื่อนักวิสอนวิชาอะไรนะครับ ท่านต่อไปครับอาจารย์
อาจารย์โม่ครับจากระบบสารสนเทศภูมิศาสตร์ครับ
คณะนี้สาขานี้ยืนยันว่าทำลาบอร่อยนะครับเพราะว่าชนะเลิศลาบของสังคมศาสตร์มาแล้วนะครับ
ค่ะ
อร่อยมาก
ตอนนี้เราเลี้ยงแมวที่คณะชื่อลาบลู่เดี๋ยวโตแล้วเราจะทำให้กินนะคะ
ลาบแมวเนี่ยเหรอครับ
ค่ะ
อาจารย์โหดมาก อาจารย์ได้เลือดหมูใส่ลาบหรือยังครับอยู่นะครับ อาจารย์ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์เบนซ์ค่ะวรัญญาพงศ์สาขาสกลนครค่ะ สังคมวิทยาค่ะ
เมื่อกี้ก็มอบรางวัลของอาจารย์ด้วย
ค่ะเป็นโซฟานั่ง ตอนซื้อตั้งใจว่าต้องเป็นภาษาต้องได้สิ่งที่เอาไปแล้วนั่งสบายอ่านหนังสือสะดวก มีสมาธิ
อ๋อหมายถึงปูนั่งกับพื้นเนี่ยเหรอครับ
ใช่แล้วก็มีพิงหลังได้
โอเค อวยพรเด็กๆเลยครับ
ก็วันพรนะคะ <laughs> ที่เตรียมมา <laughs> วันพรนะคะ เป็นวันแห่งความสุขปีละหนึ่งครั้งนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ แต่ความสุขจะเกิดขึ้นได้ก็เกิดจากตัวเรานะคะ ความโชคดี อนาคตนะคะ ความตั้งใจต่างๆ มันเกิดจากตัวเรานะคะ ขอให้ทุกคน มีความสุขนะคะกำหนดเป้าหมายในการใช้ชีวิตแล้วเดินให้มั่นคงค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ปรบมือให้อาจารย์ครับ ถัดไปเลยครับอวยพรทุกคนเลยครับ
ค่ะ
อวยพรเด็กทุกคนเลยครับอาจารย์อวยพรเด็กทุกคนเลยครับ อะไรครับ เราต้องรู้จักแบบ
แล้วนี้ก็เอาไปซะเยอะ
การพูดฉับพลันนะครับ
ก็
ถอยหลังจริงๆแล้วแต่เวลาเราออนไลน์งานหน้าห้องนะเดือดร้อนนี่กา
ขอให้ทุกท่านจบตามเวลานะครับ
อ๋อ หมายความว่า4 โมงเย็นก็จบอย่างนี้เหรอครับ ท่านถัดไปครับอาจารย์นายครับจากสังคมศาสตร์ครับเชิญครับ
ค่ะจริงๆคำอวยพรนี่มันสามารถอวยพรได้หมดในทุกเวลานะไม่จำเป็นต้องเป็นปีใหม่นะคะแต่สิ่งแรกสำคัญก็คือคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องรักตัวเองก่อนนะคะถ้าเรารักตัวเองแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอนะงั้นก็อวยพรให้พวกเรารักตัวเองก่อนนะคะแล้วก็ขอให้โชคดีในปีใหม่แล้วก็ตลอดไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ปรบมือติดตามคำอวยพรดีๆแบบนี้ได้จาก TikTok ของอาจารย์นะครับ ท่านถัดไป
คนสุดท้ายปุ๊บนะครับ <laughs> ไม่มีอะไรพูดเลยนะครับ นอกจากต้องขอให้ทุกคนนะครับ ขอบคุณพ่อแม่ผู้อุปการะคุณทุกท่านที่ส่งท่านส่งเสียเข้ามาเรียนและจบอย่างสมบูรณ์แบบครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณผอ.โรงเรียนครับเหมือนผอ.มาพบนักเรียนตอนเช้า8 โมงจะได้บอก
ใช่ เดี๋ยวไป
<laughs> อยากจะให้เด็ก
มานี่ก่อนเดี๋ยวเด็กๆยังไม่ได้ปรบมือขอบคุณเลย
เดี๋ยว ขอเสียงปรบมือให้กับ
ปรบมือให้กับอาจารย์จากคณะสังคมศาสตร์ค่ะ
ขอบคุณนะครับอาจารย์ขอบคุณมากๆเลยที่มามอบความสุขให้กับเด็กๆของเรานะครับ
ใช่ หลังจากนี้เดี๋ยวเราจับหลักค่ะจับหลักพร้อมไหม พร้อมไหม ใครบอกพร้อมขอเพิ่มมาได้เด้อ